ดีค่ะทุกคนมาเข้าสู่ช่วงแอด moon เล่นเกมกัน วันนี้จะเป็นเกม Mini World เออ เดี๋ยวเราจะมาสร้างสวนสัตว์ แต่ดูท่าเราจะไม่ได้สวนสัตว์จะได้สวนสนุกแทนแหละ ต้องขออภัยสำหรับคนดูด้วยนะ เพราะว่าเนี่ยคลิปเนี้ยแอดอัดเป็นคลิปแรกเลย คือมีคนบอกว่าอยากเห็นแอดเล่นเกมอ่ะแอดก็เลยมาอัดเล่นดู ก็คือเป็นคลิปแรกที่ทำเลยอ่ะ มันอาจจะไม่ได้แบบเออดูดีมากขนาดนั้นเนาะ
ทุกคนอยู่ไหน
ไม่เป็นไรนะ
ทุกคนอยู่ไหนกัน
อยู่อยู่ข้างหน้าอยู่ตรงคอนโด
ตอนนี้กำลังไปสีเรียนแล้ว
อยู่อีตรงเสาแดงๆอะเสาหลักเมืองอะ
ขอแดงๆขอละ
ยาย
อ๋อ
พอดีว่าจะทำทางเข้าใครทำอะไรอยู่วะน่ะ
ยายบอกให้เรียก
เอ้ยไข่ทำอะไรอยู่อ่ะ
ชื่ออะไรนะ
อยู่นี่
ชื่อไข่
อย่าเรียกมันไข่เฉยๆดีมันแปลก
เอ้ย หนูมาไล่จับไข่กันเถอะ ใครเข้ามาวะ
ใช่ค่ะ
ไล่จับ
เป็นแมว
ใจ
โอ้โหกำลังจะจับไข่ไข่ถือปืน
พี่ทำไข่อะไรอ่ะ
อะไรนะ อ่ะไปกินน้ำผึ้งมะนาวก่อนไหมลูก
ไม่เอาถ้ามีน้ำผึ้งรสมะนาวรสแบบ มะนาวเป็นแบบที่อ่ะ จริงค่อยกิน
มันมี เอ้ายิง ยิงทำไมเนี่ย ยิงใครวะ เอ้ามันยิงกูดิวะ ทำอะไรไว้อ่ะ เฮ้ย เราจะเอา อ่า ทุกคน
เว้ย
แล้ววะ
เราจะเอาทางเข้าเป็นทางนี้นะ เดี๋ยวจะ ปูพื้นแบบเขาเรียกอะไรดีอะ ทำแบบพื้นกว้างๆ เราจะมาทำสวนสัตว์กัน เอาละสวนสัตว์ ทำอะไรก่อนเนี่ย เดี๋ยว
เขาเรียก
ไหวไหมนะ
ไม่เอาทำบึงฉวาก
อะอะอะไรนะ ใครใครแปลออกบอกที
หนูไม่เจอใครเลยตอนนี้ ใครอยู่
ทำออกเรียมทำอควาเรียม
จะทำอควาเรียม
ตอนนี้แบบ
อ๋อ
คือ คือจะทำอควาเรียม
ยังพังบล็อกไม่ได้เลย
ไอ้นี่มันคืออะไรทุกคนตอบทีเนี่ยไอ้
โอ้ยหนูทำไมมองไม่เห็นอีกแล้วอ่ะต้องบอกไม่ได้
ไอ้นี่มันคืออะไร ไอ้ ไอ้ที่ที่มันที่มันมีเรืองแสงเนี่ย สีฟ้าๆเนี่ย ตรงเนี้ยคืออะไรอะ ไม่กล้าไปทำอะไร
ใช่ใช่เอาปลาฉลามตัวใหญ่ๆ
เออ อ่า ตอนนี้เอา เอาน้ำผึ้งมะนาวก่อน
อควาเรียมก็คือบึงฉวากไง
ไป ไปกินน้ำผึ้งมะนาวก่อนไป
กระสือมันคือกระสือ
เอาออกทำไมอ่ะ
โอ้ยทุกคนตอนนี้แมปหนูเป็นอะไรไม่รู้
ออกจากห้องนี่คล่องเหรอคะ
ยังไม่ได้ออกเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปรับพื้นที่ก่อน เอ้ย ไข่รบกวนลบลบเสาหลักเมืองก่อนได้ไหม
ตีกันเลยเออตีกันเลยตีกันเลย
เออ รบกวนลบเสาหลักเมืองก่อน เดี๋ยวจะทำพื้นที่ให้
มัน
ลบไม่ได้
หนูเด้ง
ล่าสุดมีเสาหลักเมืองแล้วนะเฮ้ย
ลบไม่ได้ เอาได้ละ
เชื่อดิ เดาได้เลยจะต้องมีคนแซวเสียงจริง
อืม
ทำไมเหรอเสียงจินทำไม
การมากแม่
ไม่ท้อ หมดแล้วความรักที่สั่งมา อูดแล้วมึงมาอยู่อะไรบนต้นไม้เนี่ย
ถามว่าอะไรนะ ทำไมหรอสินะ ทุกคนอยู่
ไม่น่าถาม อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเศษอะไรมันร่วงใส่หัววะ อ๋อ เศษเสาหลักเมือง
เขาจะแซว แซวว่าเสียงจินหล่อมากเสียงจินหล่อใช่ไหม
น้ำพึ่งมะนาวสักหน่อยไหม
อุ้ย
เอา ตูดโดนหมาป่าแดกแล้วอ่ะ
เฮ้ยแต่ตอนนั้นที่โฟนแล้วพี่เหนืออยู่ด้วยอ่ะจินเสียงแหบแล้วหล่อมากเลยทำไมวันนี้เสียงแหบแล้วใจ
จริงๆเขา
โอเค จินหล่อ โอเค จินจินหล่อมากเลย
ได้เฮ้ยจริงๆวันนั้นเสียงหล่อมากเลยวันนี้เสียงใจจะขาด
อุ้ยมีปีก
ใครมีปีก
My little pony My little pony ฮะ อุ้ยอุ้ยฉันลืม เดี๋ยวลงได้เขา ตายแล้ว
ไม่ทันแล้ว
เฮ้ย
จิน ไม่ต้องพยายามขนาดนั้นก็ได้
ทำไมให้จินเงียบให้จินเงียบเข้าไป
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ทรมานแทนวะ
ต้องไปโหลดมาเล่นด้วยไหมเนี่ย
รู้สึกเจ็บคอ
ไม่บ้าถ้า
การทำอะไร
ถ้าให้จินเงียบสายมันก็ไม่มีสีสันสิจินอยากพูดจินไม่ได้พูดแล้วจินใจจะ จินนอนไม่หลับแต่จินไม่
โอเค จินพูดไปเพราะทุกคำพูดของจินจะอยู่ในช่องฟ้า
ไม่
ไม่ได้พูดแล้ว มีคนฟังก็ใจจะขาดเหมือนกัน จริง
ไม่พูดจินจะนอนไม่หลับจินจะต้องพูด แป๊บหนึ่ง้
โอ
ไอ้โทร ยายโทรมาวางสายแป๊บ
ๆโอเคเอาอาสายแป๊บ
โอ้ยแล้วเหนือมันเป็นโหลด Mini World ถึงขั้วโลกใต้ได้ไงวะน่ะ โอเคเรียบร้อย ปรับพื้นดินเสร็จแล้วเราจะมาสร้างประตูทางเข้ากัน แล้วนึก
เดี๋ยวจะโหลดเล่นด้วยนะโหลดแป๊บหนึ่งชื่อเกมอะไรวะ
Mini World
มี มี โลกโลกเล็ก
โลกเล็ก โอเคใช่ Mini World โอเคโลกเล็ก โลกเล็ก
ฮัลโหลมา
ไปกินส้มตำที่อบต.
มาเราจะ มาเราจะสับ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 
กินส้มตำหน้าอบต
เราจะมา ใจเย็นๆนะ เราจะมาสร้างทางเข้ากัน เออ เดี๋ยวทำรั้วกัน
ไม่หนูเจออะไรไม่รู้เจอสถานีดวงจันทร์
นี่ถ้าพี่เหนืออยู่ในสายเนี่ยพี่เหนือต้องเซลแน่เลย
ก็
ไม่น่าถาม
บางทีก็อยากจะ
อุ้ยป้านี่อย่าเพิ่งสนใจเรื่องเสียงจินก่อนตอนนี้จินสนใจแต่พี่แจ็คพี่แจ็คหล่อชิบหายเลย
อุ้ยอุ้ย ตาตาตาได้ไหม
ทำไมอ่ะ
อุ้ย อุ้ยทำไมพี่แจ็คหล่อขนาดนี้เนี่ยซิกแพคโคตรแน่นเลยหุ่นดีชิบหาย
ใจเย็นเย็น
ทำไม ทำไมหรอ
ใจเย็นเย็นขี้เกียจตัดใจเย็นเย็น
ทำไม อุ้ยป้า
เดี๋ยวเดี๋ยวป้าค่อยดูนะแบบหลังจากวันกีฬาสีมาก็จะเป็นอย่างเงี้ยแหละ
เข้าใจแหละ
อุ้ยป้าชุด ป้าชุดที่จินสั่งที่ให้ป้าเลือกอะของมาแล้วของมาพรุ่งนี้เดี๋ยวจินส่งให้ดู
โอ้ย
สงสาร
จินส่งให้ดู
สงสารอะ
อย่าบูลลี่
ไม่ได้อยากได้สะเล
คิดถึงเพลงเนี้ย
วุฒสเลเลยนะ ไม่อยากได้สเลเลยนะ ไม่อยากได้ทะเลทรายอะปูพื้นหญ้าก่อน
ตา ตา
อยาก
อยากได้ทะเล
ตา
อยากได้
ทรายเป็นปูพื้นหญ้าวะ
ตา
ว่าไงคะ
ตา
แสนงาม ทะเลแสนงาม
ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงหลานแล้วได้ยินเสียงไอ้จินเนี่ยแหละ
แสนงามแสนงาม
ตา
ว่าไงคะ
จบจาก แบบว่าจบจากอัดคลิปนี้เสร็จแล้วใช่ไหมตาต้องไปตัดคลิปเพลงไอ้นั่นอะใจ สู้หรือเปล่า ต้องตัดให้เขาแล้วแหละจังหวะนี้อะไม่ได้แล้วปะ
อย่านะ อย่านะ แต่เดี๋ยวจะเอาไปลงอีกช่องหนึ่งดีกว่า ช่องที่แบบอ้อยเล่นเกม
ช่องไหนเนาะ
อย่าอย่าหาลงช่องหลักเลยนะดาวขนาดนี้
ไม่ถ้าลงช่องหลักก็คือจะมีคนมาดูอะนะ เออ
ใช่ไงแล้วมันก็จะแคป
ตอนแรก
แล้วแล้วทุกคนก็จะมีมีมเป็นของตัวเอง
ทำไม เนี่ยเออ
อ๋ออย่า อ๋อใช่เออใช่ แต่ว่าหนูร้องเพลงคลิปทางนอกอบตได้ใช่ไหม
อยากเปิดเปิดเลย เฮ้ย โดนลิขสิทธิ์เปล่าวะ
ไม่โดนหรอกเขาก็ cover มาอีกทีนึง <laughs> เราก็ cover เขา อุ้ย
เออถ้าถ้าเราร้องก็คงได้แหละ
ลองได้
เสร็จแล้วพื้นทุ่งหญ้าของเรา
อย่าเปิดเลยอย่าเปิดเลย
ไล่ยิงทำไมเนี่ย
เดี๋ยวนะ
ใครวะ
ค่ะ
ยิงทำไมเนี่ย
ตอนแรก
ฮะไอหัวชมพู
จะลงส
อ้าวอ้าวหาเรื่องเหรอหาเรื่องเหรอ
อ้าว มันชมพูทั้งคู่นี่หวะ อ้าวชิบหายแล้วกูหัวสีอะไรวะ ขอดูหัวตัวเองแป๊บ
นี่ เอาเหลียง ออกซีบอล
ทุกคนโดนลุม
เออ
โดนสาวลุมอ้าวโดนสาวลุมยิง
เอาเลย
แล้วเราดูฉากนี้ดิอะไรกันเนี่ย มันมามาลุมอะไรมาลุมอะไรฉันเนี่ยโอ๊ย หลบไป
ออกไปมาไล่เราแหละ
บอกว่าหลบไป
ก็จะอยู่
เอาเลย
เอาลงไปเอาเนื้อดีออกไปเอ้าเอาลุงลุงจะดีพินแล้ว
ลุงเลยนะ
ลุงเลยแหละ
เอ้ยเราต้องมาสร้างเวทีให้ลุงเขาดีดพินเล่นกันไหม
ลงโทนี่
จินไหวไหมลูก
ตอนนี้ตอนนี้เสียงเอาไว้แต่จะไม่ไหวเพราะแจยอนกับพี่แจ็คจอนี่ด้วยรอชิบหายเลย
เออเออ
ใจเย็นๆไม่เถียง
อะไรนะอะไรพี่แจ็คพี่แจ็คนะ
อะไรพี่เจ็บ
บอกว่าไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวกับพี่แจ็ค
แต่พวกกูไม่ไหวกับมึงแล้วเนี่ย
ตอนนี้น่ะคนที่ไม่ไหวที่สุดคือใครรู้ไหม
ใคร
แล้วทุกคนก็เงียบ
กำลังแบบว่าเข้าเกมอยู่ไงเดี๋ยวไปเล่นด้วย
โอ้ย อุ้ย
อุ้ยเลยเวลาเปิดแล้วปะ
จอนี่ โอ้ยฟ้า
เลยเวลาทำงานอะ
ตอนนี้รอชิบหาย
โอเคค่ะหล่อค่ะยอมรับค่ะแต่แจฮารอนเฮ้ยแจฮายอนเลยนะแจฮารอนมาจากไหนวะ แจฮยอนส
แม่ย้อนรอ
ิ หนูลูกหนูคาเวียหลบก่อนใครหลบ
ย้อนหัว
หลบใครใครจะเอาอะไรมาฟาดหัวป้าไม่ได้ใครหลบก่อน
ไม่รู้ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษ
เออบันไดตรงนี้สินะ
โอ้ย โม
อะไรวะเนี่ย มันมาช่วยหรือมันมาป่วนวะ บันได สร้างบันไดแบบโอ้ยหลบไป
แหละ
อ่ะได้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 
เฮ้ยทางเข้ามันหรูเว้ย
คุณรอคุณรอ
เดี๋ยวทางเข้ามันหรูไปไหมอ่ะเอ้ยมันหรูไปเว้ยเอาที่มันดูแบบ เป็นสัตว์ๆหน่อย
อะไรคือหลูอุ้ยก้อนหินลอยได้ <laughs> อุ้ย ก็กล่าวว่า
ว่า ทางเข้าหนูยังไงวะทำไมอะป้าทางเข้าเป็นประตูทองเหรอ อะไรอะ
เอ้ยท้อมันไม่มีบันไดแบบ ที่เหมาะกับสวนสัตว์หน่อยเหรอ เออ ไหนดีอะบันไดที่เหมาะกับสวนสัตว์ โอ้ไม้ไผ่ อันนี้ไว้ไปโซนหมีแพนด้า
เอามัน
หมีแพนด้าอ่ะหมีแพนด้า เฮ้ย อันไหนดีวะ
อยากเจอ เจอจระเข้อะอยากเจอจระเข้
อยากกินจระเข้
ไปไปไปหาน้ำผึ้งกินก่อนไป
ไปหาน้ำผึ้งมะนาว
เออท้อแท้
ไม่เอา จระเข้
เออโอ้โอ้ ไหวไหมนะ จะรอดใช่ไหม
ว้าย
ใครออกอีกอะ เย่ดีใจมาก สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ อะไรเนี่ย เอ้าหมีมาจากไหน เงยหน้ามาเจอหมี เฮ้ย หนู
ส่ง
หนูเป็นหมีขาวนะ แต่ตรงนี้คือทะเลทรายหนูมายังไงเนี่ย
น้องมาจากทางสับมันจะมีน้ำแข็งอยู่ อ่ามันไกลอยู่นิดนึง ไม่เป็นไร
ห้องในโหมดไหนอ่ะ
ไม่ไกลหรอก นี่ต้องนี่ต้อง add add เพื่อนเขามาก่อนที่เขาส่งเลขในแชท
ป้าทับ พ่อทับพ่อทับ
อืม
พ่อทับรู้เปล่าว่าในทะเลทราย
ตอนนี้ไม่อยากรู้อะไรเลยอะ
มีอะไร อ่ะ
อยากรู้แค่ว่า ได้
รู้แค่ว่าเจ็บคอแทนแล้วตอนเนี้ย
อยาก
รู้รู้สึกแค่ว่าเริ่มมีเสมหะแล้วอะ
โอ้ยกวนตีนอ่ะป้าทับรู้เปล่าว่าในทะเลทรายมีอะไร
มีอะไร
มีดีใจ
ตายมีอะไร
ตีตุด
ดี
ในทะเลทรายก็มีทรายไง
เออ
ขอบคุณมากทีหลังไม่ต้อง
ในทะเล ในทะเลทรายก็มีทรายไง
โอเค มาตัดสินใจแล้ว จะเอาลงช่องหลัก
น้องไหนตอนแรกตอนแรกจริงก็คิดว่าปลาจะเอาลงใน โอ้ยแต่เริ่มปวดหัวละพูดมากเริ่มเจ็บคอแล้วเนี่ย
<laughs> มึงมาเจ็บวะ มึงมึงมาเจ็บตอนนี้เหรอ
เฮ้ยเริ่มเจ็บคอแล้วอ่ะ เริ่มปวดหัวละ
เล่นด้วยข้างหน้าแล้วกันนะโหลดมาแล้ว
ได้เลย
ตอนนี้รู้สึกปวดหัวแทน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอัดใหม่ได้ แต่ตอนเนี้ยใครปล่อยไก่
ไม่
เอาไก่ไปเก็บดิ
จินปล่อยให้ไก่จินปล่อยให้ไก่บินบินไปหาป๋า
อยากอยากปล่อยให้จินไปที่อื่นตอนนี้
ทำไมอ่ะ
โอ้ยท้อแท้ เอ้ย ทุกคนไก่มองหน้าวะ ไก่ไก่มองหน้า คล่องเหรอ
ป้าหาเครื่องไก่เหรอ
เอ้ ยช่วยด้วยไก่จะกระโดดจิก
ไม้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 สูงน้ำหน้า
เอามาทำไมเนี่ยขวางทาง
มองไก่ทำไม
ไหวไหม
คำถาม
ป้าอยาก
ไก่
มีเรื่องเหรอ
ฮะ
ไก่
ป้าอยากอยากเรื่อง
จินไม่ไหวก็ไปนอนลูก นะ
นอนไม่หลับแต่ปวดหัวแต่นอนไม่หลับ
ท้อกระเสียงอะ
ทำไม มาเป็นเสียงแดงกินไหมล่ะสลับเสียงกันไหม
ไม่เป็นไรเกรงใจเออเจ็บคอแล้วอะ แล้วกูจะติด
เก็บแผนแล้วหนึ่ง
โอ้ยหันมาตกใจไก่
ไอ้คน ป้าอย่ามองหน้าไก่สิอยากมีเรื่องกับไก่เหรอ
บางทีก็คิดว่าจินมันเห็นภาพแล้วเนี่ย อะไรมาตั้งกองไฟอะไรหน้าทางเข้าเนี่ย
เอ๊ะ
โอ้ย เดี๋ยวนะเนี่ยคือมาสร้างสวนสัตว์อะให้เข้ามาช่วยสร้างหรือเข้ามาทำอะไรกันเนี่ย
มาช่วยป่วย
ไอ้คนเล่นไม่ตอบไอ้คนตอบไม่ได้เล่นอะ
โอ้ยได้หนูตอบ
และไอ้คน
ได้หนูตอบจริง
ไอ้คนตอบก็ทำตัวเหมือนมันเล่นนะเว้ย
เอาจริงไหม จะให้ตอบยังไง เราจะพูดเขาก็พูดก่อนเลย
ทำไม
พูดไง
อ่ะคนคนไม่เล่นอยากมีส่วนร่วม
อ้า อย่าเพิ่งมาสร้างหน้าทางเข้าแล้วกูจะไปทางไหนเนี่ยทางเข้าเดี๋ยวนะ อ่า
ทำไมเหรอ
อ่าทุกคนคะเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นขอขอพูดก่อนขอพูดก่อนเมื่ออันนี้คือทางเข้านะเมื่อเราเดินขึ้นมาเราจะเห็นรั้วไก่ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวทางเข้าปุ๊บเออเดี๋ยวทางเข้าเราต้องทำแบบ ที่กั้นอะไรให้คนเข้ามาใช่ไหมพอพ้นประตูเขตทางเข้าปุ๊บเจอรั้วไก่เลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่เจอรั้วไก่
พระเจ้าสวนสัตว์นี้ดูไก่อันดับแรกแล้วแล้วใครปล่อยสัตว์ออกมาโอ้โหกู
คนป่วยอยากมีส่วนร่วมอ่ะคนป่วยอยากทำด้วย
เอาคนป่วยไปนอนไว้
เสียงเขาแบบ ป่วยมีส่วนร่วม
อ้า ช่วยด้วยหมีชน แค่หมีเอง
ใช่แค่มีเอง
เอ้า
เห็นมีนุแต่
เอ่อทุกคนครับมีคนยิงหมีเมื่อกี้ครับยิงไก่ด้วยครับมีคนฆ่าไก่ครับ
นี่
ป่าใช่ไหม
เดี๋ยวหนูจะร้องเฮ้ยอย่าฆ่าหมีนะเดี๋ยวจะร้องเพลงเห็นดูไหมเห็นมีหนูไหมเห็นมีหนูบ้างไหม
บ่งบอกอายุสุดๆเลยเนี่ย
อุ้ย ตายแล้วว่าตัวเองทำไมงง
โหดร้าย อ่าไม่ทราบว่าคุณคาเวียจะทำกรงอะไรตรงนี้คะจะได้เบี่ยงทางเข้าออกไปค่ะ
อยากอยากจับป่าขังไงจะทำกรงไว้ตรงนั้น
โอ้
โอ้
โห
โห เอาเป็น อ่า ทางเข้าก็เป็น สีอะไรดีทางเข้า
ปู
ชมพูเลยเหรอ
ชมพูเลย เราต้องแปลก
โอ้ เอางั้นเลยนะ
เอางั้นเลย
โอ้โห หวานแหววสุดๆ ชมพูเลยนะ
ใช่ชมพูเลยแหละ
โอ้โห เยี่ยม
แต่บอกว่าสีชมพู
มันจะเป็น เดี๋ยวมันคือสวนสัตว์หรือมันคือสวนสนุกในชมพูไป โอ้โหโอ้โห อูฐ ใจเย็นนะ เดินมาสักแป๊บนึงก็ต้องผ่านอุโมงค์ตรงนี้ สร้างอุโมงค์แป๊บ นี่
อ้าวลุง
อ้าวทำไมไม่ลง สร้างอุโมงค์แป๊บ ใครมาทำอะไรตรงรูตรงนี้เนี่ย ตืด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 เป็นการทำคลิปที่แบบเออเหนื่อยอ่ะ
ดูซีดมากจังอุ้ยอุ้ยอันนี้อันนี้
อ้าว อ้าว ไฟดับ อ้าว
อ้าว
อ้าว ไฟติดแล้ว เล่นต่อ เอ้ย อย่าเพิ่งมาสร้างแถวนี้ได้ไหม กำลังจะขยายอาณาเขต หนึ่ง สอง สาม สี่ จะทำอุโมงค์ค่ะ แป๊บหนึ่งค่ะ
บอก
อยู่อะไร
บอกทาง อยากเห็นคลิปอ่ะ
อุโมงค์ทางเข้าไง ยังไม่ได้ตัดต่อ ยังไม่เสร็จเลย
รอก็ได้ ตัดเสร็จแล้ว
น่ะแล้วล่าสุดก็มีน้องคาเวียนะคะ
ส่งมาด่วน
มันเหวี่ยงไปทั่วเลยค่ะ ไปไล่ยิงไก่ไหมลูก ร้าน อ่า เขาเรียกไงนะ สวนสัตว์ต้องการร้าน เค เอฟ ซี ไปยิงไก่ไป
ไม่มีใคร
ตัวอะไรข้างๆตรงนี้โอ้
แต่ก็อยากมี
ไม่มีอะไรจะพูดก็ไม่ต้องพูดก็ได้นะตอนนี้รู้สึกว่าเจ็บคอแทนแล้ว
เออนั่นเลยสิ
แต่อยากมีส่วน
ไม่เป็นไร ส่วนรวมแค่นี้พอแล้ว
มาแล้ว
หมู
<laughs> เฮ้ย ฝนตกแล้วอ่ะ ถ้าเสียงฝนมันดังคงต้องหยุดแค่นี้ก่อนอ่ะ เออ แล้วค่อยมาอัดใหม่ อาจจะต้องอัดตอนกลางคืน
ต้องอัดใหม่ด้วยไม่ไม่ได้ต่อเหรอ
ก็เล่นต่อ แต่ว่าต้องอัดใหม่นะเอาไหม
นึกออกแล้วก็ไม่ต้องแล้วเราก็คุยกันตัวเลยเสียเข้ามา
เออ
แต่แล้วแหละ
ใช่ ตอนนั้นก็ต้องอย่างนั้นแหละ แต่ว่าต้องรอแบบห้าทุ่ม หลังห้าทุ่มแหละ
อย่าห้าทุ่มเลยนะ
สีชมพูเลยนะ มั่นใจนะ
ใจจ้า
จัดไปค่ะ
สีลุง
ชมพูไปเลยนี่นี่
นี่
ชมพูเนี่ยมันชมพูชมพู
ทำไมเดินไม่ได้
เออ เลิศเลยอ่ะเลิศเลิศ
โอ้เป็นทางเข้าถามจริงนี่มันสวนสนุกหรืออะไรเนี่ยสร้างสวนสนุกแทนไหมสวนสัตว์เนี่ยเอาสวนสนุกเถอะ ชมพูขนาดนี้ละ
เอาไหม
เออสวนสัตว์คือสงสารสัตว์ในเนี้ย
แล้วก็มี บ้าเราเป็นสายฟุ้งฟิ้งไงเกมมันก็น่ารักไงเราก็แบบเออให้มันเข้าหน่อย
อือหือเอาสีชมพูเลยค่ะ
ใช่
ตามใจ
คือรถเข็นเนาะ อะไร รถตัดหญ้า อะไรอ่ะ ทำความสะอาดเหรอ
โอ้
พาลงแล้วเหรอ
อุ้ยฝนตก
โอ้ โอ้อย่าไปคิดมาก
ชมพูแป๊ด ไว้ใจพี่ไปกินมะนาวนะ <laughs> ไว้ใจพี่อย่าไปคิดมาก อะไรนะอย่าไปคิดมากไว้ใจพี่ไปกินมะนาวนะไปเถอะ
มัดมือไว้พี่รู้ว่าน้องชอบ ร้องเพลงแล้วเดี๋ยวพี่จะเข้าไป
อยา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 
เข้าไปเปิดประตูแล้วไปหาเภสัชบอกว่าอ่าขอยาแก้เจ็บคอค่ะ
อุ้ยทำไมเอ้าทำไมหนูเดินถอยหลังเองอ่ะ
มันมีพายุทรายใครแม่งสรรหาให้กูมาสร้างสวนสนุกตรงพายุทรายวะ สวนสนุกนี้เน้นความสนุกค่ะ สนุกครั้งสุดท้ายค่ะ
อ๋อ อ๋อรู้แล้วใครทำอ๋อ
ใครทำ
อ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ยนั่นไงมันอยู่ตรงนั้น
เนี่ยเห็นไหมบอกแล้วว่าอ่ามันไม่ใช่สวนสัตว์แล้วมันกลายเป็นสวนสนุกซึ่งสวนสนุกเรามีความตื่นเต้นเมื่อคุณเล่นเครื่องเล่นอยู่อยู่ๆก็จะมีหนอนยักษ์เข้ามาทำร้ายคุณ
อืม
เฮ้ยเราต้องสร้างที่ที่กบดานให้ให้ให้คนเข้ามาเล่นไหมอะแบบเออในเมื่อมันมันมีหนอนอะไรออกมาทำร้ายคนอย่างเงี้ยเราก็ต้องสร้างแหล่งกบดานดิ
โอ้ย
หลบภัยกบดานอะไรล่ะหลบภัย โอ้ยพายุทราย แล้วก็พื้นที่ดีๆมีก็ไม่ไปพื้นที่เงียบๆก็ไม่เอาหมายถึงแบบเงียบๆกูก็ไม่เอา ไม่ด้วยความที่ Mini World มันอัพไงเราก็ไม่รู้ว่าเออมันจะมีเวอร์ชันนี้ออกมา ปกติจะมีให้ตามหาแบบเจ้าแม่เจ้าโอ้โห งูที่มันมีปีกอะ อันนี้มังกรเลย <laughs>
เออ
นี่เมื่อก่อนมันจะมีงูที่มันมีปีกแบบสีฟ้าๆเว้ยสวยๆเลยแต่ต้องไปตามหาในป่าแบบป่าดงดิบอะไรเงี้ย แล้วไม่แล้วไม่ได้เล่นนานจัดโอ้โหกูใครก็ได้ฆ่ามันทีเถอะ
ตัวนี้
อะไรนะ โซฟี สูตรไปครับ
ไม่ถึงชอบ
โอ้ยแล้วแล้วสวนสนุกอยู่ สร้างคอนโดแล้วนะ โอเค เป็นคอนโดใจกลางเมืองเลย แบบ เดินมาสามสามสี่เก้าก็ถึงสวนสนุกแล้ว ทำไมไก่ไม่เป็นไรวะทำไมเราเป็น หรือเราไม่ใช่ไก่
เออว่าเป็นไก่
<laughs> ไก่จ้า
ตามไม่ได้
เสียงเหมือนคนร้องไห้ อุโมงค์เสร็จแล้ว โอ้ยเป็นการเข้าอุโมงค์ที่แบบ
ตายแล้ว ขึ้นมาเจอ
อือหือ ดีนะ ทุกคนต้องช่วย เออ เรา เราต้องมาแบบทำหน้าที่เป็นพนักงานเก็บทรายแล้วแหละ ไม่ใช่
อยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะ โอ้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 โห ช่วยด้วย โอ้ยช่วยด้วยไม่มีบทบาทอะไรเลยตรงนี้ มีหน้าที่สร้าง ทุกคนเข้ามาฆ่า อ้าวใครทำบล็อกบล็อก ใครทำบล็อกฉัน แล้วทรายมาจากไหน โอ้ยช่วยด้วย โอ้ย
ทำไมเอ่ย
ท้อ อ้าว ไก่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 
มันคงอยู่ไปแล้วอ่ะหรือยังไง
เดี๋ยว ขอดูก่อน ถ้าไม่มี ถ้ามันไม่มีวงแดงๆ ก็แสดงว่ามันไม่อยู่นะ มันน่าจะเป็นพายุทรายอ่ะ
โอ้
เออ มันเป็นพายุทรายเฉยๆ ตัวนั้นมันหายไปแล้วหรือเปล่า ใช่ มันเป็นพายุทราย
แต่นะไอ้นี่ ทำไมเรามาสร้างตรงนี้
น้องคาเวีย
นี่ตรงไหนมันก็
น้องคาเวียปักหมุดตรงนี้ค่ะ บอกว่าพื้นที่โล่งดีเลยมาสร้างตรงนี้ ไปไงต่อในทางเข้าเนี่ย สร้างห้องน้ำอ๋อจะสร้างห้องน้ำ
นี่นี่
สร้างไม่ได้ช่วยด้วย เฮ้ย ทางเข้าต้องมีอะไรบ้างอะ เราจะมาสร้างอะไรกันแน่วะเนี่ยสวนสนุก ใช่สวนสนุก
โอ้ย
โอ้ยท้อแท้ รอพายุทรายมันนั่นกว่านี้ คุณครูแป๊บนึง อืมทรายเข้าตาหมดแล้วเนี่ย
ใจ
หมื่นล้านคำ
ใจ
บอกให้จินฟังไม่ได้สักคำ
ไม่ได้ใจ
เป็นเสียงแหบเบาๆพยายามลำพัง เออ
อุ้ยตรงนี้เหรอไม่โดน
คุยท้อแล้วว่ากลับคอนโดแป๊บ
ตรงนี้ไม่โดน เนี่ยตรงนี้ไม่โดนแต่ตรงนั้นโดนอ่ะงงเวอร์
ไม่อยู่แล้วกลับคอนโดแป๊บ โอ้เหนื่อย พายุทรายมันหยุดแล้วก็เรียกแล้วกัน เอ๊ะทำไมต้องมาสร้างตรงพายุทรายกันด้วยเนี่ย
ก็ไม่อยู่เหมือนกันเลยนะ
มาสร้างคอนโดต่อดีกว่า
เอาล่ะ มันจะเป็นยังไงต่อเดี๋ยวแอดจะมาลงเพิ่มเติมนะ เราไม่รู้ว่าเราจะได้สวนสัตว์หรือจะได้สวนสนุกเนี่ย ประเด็นอยู่ตรงนี้ เออ แต่แบบพายุทรายเสียงดังมาก แอดทำคลิปแบบสนุกสนุกกากๆเลยอะ ไม่ซีเรียสกันนะทุกคน แอดขอบคุณทุกคนเลยนะที่ติดตามแอดในช่องหลักแล้วก็ช่องนี้ อ่า คือช่องนี้ก็เป็นช่องที่แอดเอามาลงเกมอย่างเดียว เพราะว่าไม่อยากให้มันไปปนกับช่องที่ทำเพลงอะนะคะ ไว้แอดจะมาลงคลิปใหม่นะ บ๊ายบาย